เซตที่หนึ่งอ่านตามคุณครูนะครับ
ค่ะ
Son บุตรชาย
Son บุตรชาย
ขาย sell
ขาย sell
Tell บอก
Tell บอก
ออก out
ออก out
Cow แม่วัว
Cow แม่วัว
หัว head
หัว head
Get ได้รับ
Get ได้รับ
จับ catch
จับ catch
Mat เสื่อ
Mat เสื่อ
เสือ tiger
เสือ tiger
Boxer นักมวย
Boxer นักมวย
สวย beautiful
สวย beautiful
Pull ดึง
Pull ดึง
มาถึง arrive
มาถึงอะไร
Advice คำแนะนำ
Advice คำแนะนำ
จำ remember
จำ remember
Never ไม่เคย
Never ไม่เคย
เนย butter
เนย butter
Better ดีกว่า
Better ดีกว่า
มา come
มา come
Drum กลอง
Drum กลอง
ทอง gold
Tong gold
Hold ถือ
Hold ถือ
มือ hand
มือ hand
Fan พัด
Fan พัด
แบบฝึกหัด Exercise
แบบฝึกหัด exercise
Child เด็ก
Child เด็ก
เล็ก small
เล็ก small
Doll ตุ๊กตา
Doll ตุ๊กตา
หมา dog
หมา dog
Box หีบ
Box หีบ
รีบ hurry
รีบ hurry
Early ก่อนเวลา
Early ก่อนเวลา
ทุ่งนา field
ทุ่งนา field
Between ระหว่าง
Between ระหว่าง
หาง tail
หาง tail
Bell ระฆัง
Bell ระฆัง
นั่ง sit
นั่ง sit
Fish ปลา
Fish ปลา
หมา horse
หมา horse
What อะไร
What อะไร
แม่ไก่ hen
แม่ไก่ hen
Ten สิบ
Ten สิบ
Dip draw
Dip draw
Draw วาด
Draw วาด
สะอาด clean
สะอาด clean
Mean ตีความหมาย
Mean ตีความหมาย
จ่าย spend
จ่าย spend
When เมื่อไหร่
When เมื่อไหร่
ไข่ egg
ไข่ egg
Beg ขอ
Beg ขอ
พอ enough
พอ enough
Cup ถ้วย
Cup ถ้วย
รวย rich
รวย rich
Missus นายผู้หญิง
Missus นายผู้หญิง
ลิง monkey
ลิง monkey
Money เงิน
Money เงิน
เดิน walk
เดิน walk
Talk พูด
Talk พูด
ดูด suck
ดูด suck
จักเหยือก
จากเหยื่อ
เลือก choose
เลือกชุด
Goose ห่าน
กูดห่าน
อ่าน read
อารี
Meet พบ
มีครบ
จบ finish
จบ finish
Consist ประกอบด้วย
เครื่องสิ่งประกอบด้วย
สวย pretty
สวย pretty
Nobody ไม่มีใคร
Nobody ไม่มีใคร
ใหม่ new
ไม่ new
Few เล็กน้อย
Few เล็กน้อย
บ่อยๆ often
บ่อยๆ often
Garden สวน
Garden สวน
ส่วน part
สวน park
Hard แข็ง
hard แข็ง
แกง curry
แกง curry
Dirty สกปรก
Dirty สกปรก
นก bird
นก bird
Earth โลก
Earth โลก
เศร้าโศก sad
เศร้าโศก sad
Mad บ้า
Mad บ้า
ลุงอาน้า uncle
ลุงอานา uncle
Seven เจ็ด
Seven เจ็ด
เด็ด pick
เด็ด pick
Dig ขุด
Dig ขุด
หยุด stop
หยุด stop
Of ของ
Of ของ
มอง look
มอง look
Cook คนครัว
Cook คนครัว
กลัว fear
กลัว fear
Dear แพง
Dear แพง
แดง red
แดง red
Plate จาน
Plate จาน
อาหาร food
อาหาร food
Lose หาย
Lose หาย
เวลาบ่าย afternoon
เวลาบ่าย afternoon
Soon ในไม่ช้า
Soon ในไม่ช้า
ราคา cost
ราคา cost
Hot ร้อน
Hot ร้อน
หล่อน she
หล่อน she
เสียงเบาแล้วนะ He เขา
He เขา
เบา light
เบา light
Night กลางคืน
Night กลางคืน
ตื่น wake
ตื่น wake
Take จับ
Take จับ
นับ count
นับ count
Mouse หนู
Mouse หนู
หมู pig
หมู pig
Six หก
Six หก
ตก fall
ตก fall
Ball ลูกหนัง
Ball ลูกหนัง
ขนมปัง bread
ขนมปัง bread
Dead ตาย
Dead ตาย
จดหมาย letter
จดหมาย letter
Matter เรื่องราว
Matter เรื่องราว
Vow ข่าย
Vow ข่าย
High สูง
High สูง
นำจูง lead
นำจูง lead
Meat เนื้อ
Meat เนื้อ
เรือ ship
เรือ ship
Dip จุ่ม
Dip จุ่ม
สาวหนุ่ม young
สาวหนุ่ม young
Tongue ลิ้น
Tongue ลิ้น
กิน eat
กิน eat
Needs ต้องการ
Need ต้องการ
บ้าน house
บ้าน house
Now เดี๋ยวนี้
Now เดี๋ยวนี้
ดี good
ดี good
Put วาง
Put วาง
กลาง middle
กลาง middle
Gentle สุภาพผู้ดี
Gentle สุภาพผู้ดี
ไม้ตีกอล์ฟหรือฮอกกี้ club
ไม้ตีกอล์ฟหรือฮอกกี้ club
Love รัก
Love รัก
เครื่องจักร engine
เครื่องจักร engine
Until จนกระทั่ง
Until จนกระทั่ง
หวัง hope
หวัง hope
Soap สบู่
Soap สบู่
หู ear
หู ear
Clear แจ่มแจ้ง
Clear แจ่มแจ้ง
แสดงโชว์
แสดงโชว์
Crow ขัน
Crow ขัน
เหล่านั้น those
เหล่านั้น those
Boat เรือ
Boat เรือ
เกลือ salt
เกลือ salt
Tall สูง
Tall สูง
นกยูง peacock
นกยูง peacock
ชอล์กที่ใช้เขียนกระดานดำ
ชอล์กที่ใช้เขียนกระดานดำ
ทำ do
ทำ do
To ถึง
To ถึง
ครึ่ง half
ครึ่ง half
Laugh หัวเราะ
Laugh หัวเราะ
เคาะ knock
เคาะ knock
Box ต่อย
Box ต่อย
ร้อย hundred
ร้อย hundred
Breakfast อาหารเช้า
Breakfast อาหารเช้า
เข้า enter
เข้า enter
Mother แม่
Mother แม่
ลูกกุญแจ key
ลูกกุญแจ key
See เห็น
See เห็น
ผู้เล่น player
ผู้เล่น player
Gunner คนยิงปืน
Gunner คนยิงปืน
ยืนยืน stand
ยืน stand
Sand ทราย
Sand ทราย
ไม่สบาย ill
ไม่สบาย ill
Will จะ
Will จะ
ขยะ rubbish
ขยะ rubbish
Notice ประกาศ
Notice ประกาศ
ชายหาด seaside
ชายหาด seaside
I ฉัน
I ฉัน
เสียงเบาแล้ว น้ำมัน oil
น้ำมัน oil
Boy เด็กผู้ชาย
Boy เด็กผู้ชาย
คุณนาย madam
คุณนาย madam
Handsome รูปหล่อ
Handsome รูปหล่อ
คุณพ่อ father
คุณพ่อ father
Teacher คุณครู
Teacher คุณครู
รู้ know
รู้ know
Grow ปลูก
Grow ปลูก
เด็กๆหรือลูกๆ children
เด็กๆ
Modern ทันสมัย
Modern ทันสมัย
ลูกไก่ chicken
ลูกไก่ chicken
Till จนกระทั่ง
Till จนกระทั่ง
สั่ง order
สั่งออเดอร์
Other อื่นๆอีก
Other อื่นๆอีก
ปีก wing
ปีกบิน
Sing ร้องเพลง
Sing ร้องเพลง
กางเกง trouser
กางเกง trouser
Neither ไม่ใช่ทั้งสองอย่าง
Neither ไม่ใช่ทั้งสองอย่าง
ผอมบาง thin
ผอมบาง thin
บิลใบเรียกเก็บเงิน
บิลใบเรียกเก็บเงิน
เกิน over
เกิน over
Quarter เศษหนึ่งส่วนสี่
Quarter เศษหนึ่งส่วนสี่
ขี่ ride
ขี่ ride
My ของฉัน
My ของฉัน
พระจันทร์ moon
พระจันทร์ moon
Noon เวลาเที่ยง
Noon เวลาเที่ยง
เตียง bed
เตียง bed
Death ความตาย
Death ความตาย
กระต่าย rabbit
กระต่าย rabbit
His เขา
His เขา
เรา we
เรา we
Sea ทะเล
Sea ทะเล
มีเสน่ห์ charming
มีเสน่ห์ charming
Drink ดื่ม
Drink ดื่ม
ลืม forget
ลืม forget
Let อนุญาตให้
Let อนุญาตให้
ไป go
ไป go
So ดังนั้น
So ดังนั้น
ของมัน its
ของมัน its
Hit ตี
Hit ตี
มี have
มี have
Cap หมวกผ้ามีกระบัง
Cap หมวกผ้ามีกระบัง
ข้างหลัง behind
ข้างหลัง behind
Die มรณะ
Die มรณะ
พระ monk
พระ monk
Give tongue เปล่งวาจา
Give tongue เปล่งวาจา
ยอดหลังคา top
ยอดหลังคา top
Soft อ่อนนุ่ม
Soft อ่อนนุ่ม
ปกคลุม cover
ปกคลุม cover
Either อย่างใดอย่างหนึ่ง
Either อย่างใดอย่างหนึ่ง
ผึ้ง bee
ผึ้ง bee
มีแก่ฉัน
มีแก่ฉัน
ทุกๆวัน every day
ทุกๆวัน every day
Play ละคร
Play ละคร
สอน teach
สอน teach
Beach ชายฝั่ง
Beach ชายฝั่ง
ทีหลัง after
ทีหลัง after
Brother พี่หรือน้องชาย
Brother พี่หรือน้องชาย
ร่างกาย body
ร่างกาย body
Story เรื่องราว
Story เรื่องราว
ขาว white
ขาว white
Right ขวา
Right ขวา
นาฬิกา clock
นาฬิกา clock
Rock หิน
Rock หิน
ได้ยิน hear
ได้ยิน hear
Near ใกล้
Near ใกล้
คนใช้ servant
คนใช้ servant
Golden ทำด้วยทอง
Golden ทำด้วยทอง
ทดลอง try
ทดลอง try
Bite กัด
Bite กัด
สัตว์ animal
สัตว์ animal.